ใครกำลังมองหาที่ดินสร้างบ้านตามโกเด่นมาเลยครับ ครับ วันนี้โกเด่นจะพาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมที่ดินแปลงสวยแปลงงามแปลงนี้นะครับ ที่โกเด่นกำลังแบ่งที่ดินออกเป็นล็อกๆนะครับ ก็ขนาดที่ดิน อยู่ประมาณ 1 งานนะครับ ทุกแปลงเลยนะครับผม ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ใน ใกล้เมืองทุ่งสงฮะห่างจากเมืองทุ่งสงแค่ 3 กิโลเมตร ห่างจากโลตัสนะครับไม่ถึง 1 กิโลเมตรครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับมีสาธารณูปโภคครบครันครับระบบประปาระบบไฟฟ้า ถนนหนทางที่เข้าโครงการนะครับ กว้างประมาณ 10 เมตรนะฮะเป็นบรรยากาศ ทิวเขาบรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นนะครับลมโกรกสบายเลยครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะมากเลยนะฮะที่จะสร้างเป็นที่พักอาศัยเป็นที่อยู่นะครับอย่างสงบร่มรื่นพักผ่อนบรรยากาศพักผ่อนนะครับผมก็ฝากไว้ครับกับที่ดินแปลงสวยแปลงงามแปลงนี้นะครับที่ ขออนุญาตนำเสนอว่าเป็นชัยภูมิที่ดีเลยนะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยที่น้ำไม่ท่วมนะครับเดินทางไปมาเข้าออกสะดวกครับผมสำหรับใครนะครับที่ต้องการบ้านตามไลฟ์สไตล์ตามแบบฉบับ ตามในฝันของตัวเองนะครับโกเด่นมีทีมงานครับรับออกแบบรับสร้างบ้านด้วยนะครับก็วันนี้นะฮะเป็นคอนเซปต์ใหม่นะฮะที่โกเด่นขออนุญาตนำเสนอทุกท่านว่า มีที่ดินที่โกเด่นนำเสนอครับแล้วก็มีรับออกแบบรับสร้างบ้านนะครับแล้วก็ยื่นสินเชื่อให้กับคุณด้วยนะครับใครอยากจะปรึกษาอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองตามแบบฉบับของตัวเองนะครับตามความฝันของตัวเองวันนี้ปรึกษาสอบถามกับโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยกันมาได้นะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ